สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสห สังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวาระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขันจา อัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตาทโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายันโนนมยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาปเสยามาเต อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามภรวาปุริโสสมันจิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังเสโก เอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสวยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส ตัตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนชุกมะกังโสสารถีวาเนตานิ ขเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสี เขตวาคิรังเขตวาปริคังอินทขีรังโอจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเกเกพุทธังนะสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะ มนุสา มนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตเสเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังขันจา Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. <clears throat> Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปะอิรูปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกอโสปาคาสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาทัตตรัตโทปัสสสติ กันทปานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตอนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรัตโทปัสสติกันทปานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิ วิรุลาโหตปัสสสติกุมพันตานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมอันธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาติสังสัตตรัตโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตจตุโรทิสาทัทันละมานาอัตังสุ วเนกปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคู วัญจานิกาสทา มายากุเตนทุเวเกนเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจากินุคันโทนิคันตุจาปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัจจสาเอเตจันเย จาราชาโน คันธภาสหราชุพิโมทมานา อภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคา เวสาลาสหตจกา กัมพาลสะตระอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัทธาจาอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปะเขวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัจจปตา จิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาเส สุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธังชิตา วชิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาวิปจิติสุกิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตานัง สัพเพวโรเวโรจนามกาสนหิตวาปริงเสนังราหุพัทธมุปะขมุง พัทธมุปะขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสะอสัมมาจทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุเรนทโตทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริทกา จาโรชาจาอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุจตาอเนชกา จะอเนชกาสุเลยรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสตากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานามานุสัมมานุสุตตมาคิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคุหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคา อาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimita ปุญญาธิการสสะสัพพันตรายานิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสัมมหาปุริสารคณานุภาเวนะ อสิตยานานุพยัญชนะนุภาเวนะอตุตตรสตะ มังคลานุภาเวนะชพันนะ รังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปา รามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะ จตุราสิติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระ ธัมมานุภาเวนะอัตถังคิกามคานุภาเวนะอัฏฐสัมมาปฏิญานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพปริตตสานุภาเวนะตระมะ ตระตะนัตตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะ โสหุปัทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุ สัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิจันตุทิคายุตาตุยหังโหตุสตาวสาคีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพะ ตวนาภูมิคังคามหา สมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสเทียมภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสเทภวันตุเต นักขัตตยคาภูตานังปะคะ ปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเว นักขัตตยคาภูตานังปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเวนักขัตตยคาภูตานังปะ ปะปะคะหานิวารณาปริตตสานุวานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตตเว ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวะขเมยนปฏิกังเคอนาคตังยถาตินัมมหินันตังอปตัญจานาคตังปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสัง หิรังอสังกุปังตังวิธานะมะโนภะรุเย อัจเชวะกิตมาตปังโกชัญญามรณังสุเวนะหิโนสังครัน เตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตมตันทิตัง ตังเวภเตการโตเต สันโตอจิคเตมุนีเต อภินหปัจเจเวคณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต มรณะธัมโมมหิมรณัง อนัตติโต สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว กัมมัสสโกมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกัง วาตัสสะทายาโทภวิสามิ เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพัง